สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา อ่า vs กันนะครับ ระหว่างตัวหนังสือสีทองในยุค เก้าสิบ กับตัวหนังสือสีทองในสมัยปัจจุบันนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในเพจ Power Up นะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากมาติดตามหน่อยนะครับ คนกดไลค์ติดตามครบพันแล้ว ครบพันก็บายแล้วเนี่ยผมก็จะลงงานที่ผมทำไว้ให้ดูครับ ก็มาดูเป็นตัวอย่างก็ได้ครับสำหรับใครที่แบบจ้างอยากจ้างอะไรเงี้ยก็เข้ามาจ้างได้ที่เพจนะครับทักเพจเข้ามาได้เลย
มันมันมันมีวิธีทำสองวิธีนะครับ ก็คือในแบบเก่ากับแบบใหม่นั่นเอง ว่ามันแบบมีทริคที่แตกต่างกันมากๆเลย แล้วก็เอาไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชื่นชอบแบบไหนนะครับ โอเคเราไปเริ่มที่ ยุคแบบยุคเก่ายุคโบราณกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วเราก็ new file ขึ้นมาก่อนครับ ปึ๊บ สร้างเป็น อ่าพันสองคูณพันสองแล้วกัน แล้วผมก็จะเทสีดำนะครับ นี่ พิมพ์ตัวหนังสือครับผม power up power up เพิ่มขยายมันหน่อย ตอนนี้ก็เอาเป็นตัวหนังสือสีขาวไปก่อน อ่า แบบนี้ ผมจะทำในแบบ อ่า สมัยโบราณก่อนนะครับ สมัยเก่า โอเค สมัยเก่าก็จะทำยังไงก็เราก็จะไป search นะครับ สีทอง ทอง ปึ๊บไป search หาทองใน Google มา อืม นี่ละกัน แล้วก็จะ copy รูปภาพไปนะครับ แล้วก็เอามาวาง Ctrl V ปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็จะ double click ที่ ตัวหนังสือนะครับ layer ตัวหนังสือนะครับ ไปที่ Gradient Overlay นะครับ Gradient Overlay ปึ๊บ อ่า พอได้ Gradient แล้วนะครับ เราก็จะมาจิ้มสีเลือกสีทองนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะมีสองแบบนะครับ ก็คือทำสามเฉด ก็คือ หนึ่งเฉด สองเฉด สามเฉดแบบนี้นะครับ ก็จะจิ้มสี มืดๆหน่อย ตรงนี้ แล้วก็จะจิ้มสีสว่าง อ่า แล้วก็มืดๆหน่อย ประมาณนี้ ปึ๊บ ปรับตรงนี้เป็น Radiant อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สีทอง ตัวหนังสือสีทองนะครับ ในแบบยุคสมัยเก่าอะไรเงี้ย เราถ้าอยากให้มันแบบเนียนๆหน่อย เราอาจจะแบบใส่ stroke หรือว่า อ่า ใส่ blend เข้าไปครับ นี่แบบนี้ ทำให้มันแบบ อาจจะปรับนิดนึง สีขาวมันเงาเกินนะ แต่ว่า ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เอาไปใส่ stroke ก็ได้ นี่ เห็นไหม มันก็จะดูแบบทองขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ดูมีแบบมีมิติอ่ะ เออ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ สีทองในแบบยุค เก้าสิบ นะ ทีนี้นะครับ เราก็ไปดูในแบบสมัยนี้นะครับ ยุค ยุค New Normal ไม่ใช่สิ ยุคอะไรก็ไม่รู้ ยุคโควิด <laughs> ไป เทสีดำเหมือนเดิมครับ พิมพ์ power up เหมือนเดิม ทำคล้ายๆกันนะครับ power up อะไรทำเนี่ย power up แต่ว่านะครับเราก็จะมา เข้าเว็บ Freepik นะครับ Freepik อ่า แล้วก็พิมพ์ว่าคำว่า gold G O L D อ่า ทีนี้เราก็ได้เฉดสีทองเยอะแยะแล้วครับ ผมจะเอาอันนี้แล้วกัน อ่า ปึ๊บก็ดาวน์โหลดไปเรียบร้อย สมัครอะไรเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ ก็ทำการแตกไฟล์ไปนะครับ นี่เฉดสีทอง มันเป็นไฟล์ เอ ไอ นะครับ เราต้องใช้ เอ ไอ ควบคู่ด้วย หรือไม่ก็อาจจะ copy รูปไปวางก็ได้ แต่ว่าผมขอเปิดไฟล์ เอ ไอ ขึ้นมาแล้วกัน อ่า นี่พอได้ ได้เฉดสีทองมานะครับ แล้วก็แตกไฟล์ก่อนครับ แตก layer ออกมาก่อน ปึ๊บ แตก layer อ่า ผมจะเอาสีนี้แล้วกันนะครับ สีทองนี้ ก็ลากมาเลยครับ วาง ปึ๊บ เอาไว้ข้างบนตัวหนังสือนะครับ ขยายให้เต็ม แล้วก็กด Alternate ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็จิ้มลงไปครับ ที่ layer ตัวหนังสือของเรา เราก็ได้เฉดสีทองเรียบร้อย เป็นไง สวย เทียบกัน ถ้าอยากให้มันนูนๆก็ double click ใส่ stroke เข้าไป ปึ๊บ อ่า เป็นไง อันนี้คือเฉดสีทองแบบสมัยเก่านะครับ ก็คือต้องจิ้มสีเอง หรือว่าอันนี้คือเฉดสีทองแบบสมัยใหม่นะครับ ก็คือเอารูปภาพมายัดใส่ในตัวหนังสือ จบ ใครที่ชอบวิธีไหนก็มันก็เป็นตัวหนังสือสีทองเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบทำแบบไหน แล้วก็ อ่า คิดว่าแบบไหนใช้ได้ง่ายกว่านะครับ ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาวันนี้เองนะครับ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ผมก็ถ้ามีเทคนิคอะไรหรือว่ามีคลิปแบบไหน ผมก็จะพยายามอัพลงช่องให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้อัพแหละ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณมาก